เราเริ่มนั่งก็ ไม่ได้พยายามจะทำอะไร สังเกตจิตใจไป สังเกต น้ำหนักในใจก็ได้ มันเป็นยังไง รู้เป็นอย่างนั้น มีแต่สังเกต มีแต่ดู มีแต่รู้ ไม่มีการทำอะไร การปฏิบัติธรรมก็เป็นการ รู้เท่าทัน จิตใจนี้ ใจนี้เป็นของสำคัญ ถ้าเรารู้ไม่เท่าทันมัน เกิดกิเลสเกิดอะไรขึ้นในใจนี่ เราจะเป็นทาสมัน เราวันๆลองสังเกตว่าเราตกเป็นทาสของ อารมณ์ความรู้สึก ความกลัว ความวิตกกังวล ความผิดหวัง เราตกอยู่ภายใต้ อารมณ์ความรู้สึกพวกนี้บ่อยเท่าไหร่ สังเกตตัวเอง เราอยู่ในคุกบ่อยเท่าไหร่ต่อวัน นั่นที่ผมบอกว่า อยู่ให้สูงกว่าอารมณ์ความรู้สึก มองชีวิต ให้มันกว้างไกลกว่าอารมณ์ความรู้สึกในขณะนั้นๆ ใจที่เป็นอิสระก็จะไม่ตกอยู่ภายใต้ความครอบงำ ของอะไรอะไรก็ตามที่ก่อตัวขึ้นในจิตใจนี้ และชีวิตเราจะมีทิศทาง ถ้าชีวิตเราตกอยู่ภายใต้ความกลัว ความ ร้อนรน ความอยากจะทำอะไรอะไร ส่วนใหญ่ การตัดสินใจนั้นผิด แม้กระทั่งอยู่ภายใต้ เหตุผลข้อมูลอะไรก็ตามที่มากมายอยู่ในหัวตอนนั้น แล้วก็ตัดสินใจลงไป ตอนนั้นกำลังเป็นจิตใจที่เต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน มันมีเหตุผลภายใต้ความฟุ้งซ่านอยู่ ก็ยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่เราจะตัดสินใจอะไรลงไป รอให้จิตใจนี้ พร้อม มันจะประมวลผลทุกอย่าง และเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า intuition ขึ้นมา อาจจะไม่ดีที่สุดนะ แต่พอดี พอดีกับเหตุปัจจัยที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนั้นๆ เราเติบโตขึ้นมา เติบโตขึ้นมาบนโลกนี้ ด้วยความรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันควรจะเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ได้ ควรจะ แน่นอนในระดับหนึ่ง เราถูก ฝึกมาอบรมมา สั่งสมมา ว่าควรจะเป็นแบบนั้น เนี่ยเราอยู่ทางโลกมันเป็นแบบนี้ แต่ทางธรรมนี่ มันคือไม่แน่ อะไรอะไรก็ไม่แน่ทั้งนั้นนะ ถ้าเรายืนอยู่บนความไม่แน่ อะไรอะไรก็ไม่แน่ เราจะปราศจากความกลัวไปได้ระดับหนึ่งเลย เราจะปราศจากความกังวลไปได้ระดับหนึ่งเลย ผมถึงบอกว่าวิถี ชีวิตของนักปฏิบัติธรรมเนี่ย มันยืนอยู่บน พื้นฐานอันใหม่ บนพื้นฐานของศิลปะมากกว่าเหตุผล บนพื้นฐานของเหตุปัจจัยมากกว่าถูกผิด ไม่ใช่เราจะไม่มีเหตุผลหรือไม่มีคำว่าถูกผิด มี แต่น้ำหนักมันน้อยลง เราให้ความสำคัญกับ สัจธรรม มากกว่า ในชีวิตเรา ที่เราเคยได้ยินว่า คนเราต้องทะเลาะกัน เห็นไม่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะจุดยืนเรามันต่างกัน นี่แหละ จุดที่เรายืนมันต่างกัน เพราะฉะนั้นเราทุกคนจะต้องค่อยๆกล่อมเกลา วิถีชีวิต วิธีคิด ให้มัน เข้าไปสู่เส้นทางที่ ยืนอยู่บน สัจธรรม สัจธรรมไม่ใช่เรื่องของถูกหรือผิด สัจธรรมเป็นสิ่งที่แยกออกต่างหาก เช่นเรื่องไม่แน่ ไม่แน่ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่น หรือแปลไปได้อีกมุมนึงก็คืออะไร คือมันว่างจากความเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา อะไรที่ไม่แน่ไม่ต้องจริงจัง ที่ไม่ต้องจริงจังเพราะมันว่างจากความเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา เนี่ยเราเนี่ยให้มัน กล่อมเกลาอยู่ใน จิตใจของเรา เรามองโลกมองปัญหา ผ่านเลนส์ของความจริงอันนี้ของสัจธรรมอันนี้ มีปัญหาก็ต้องแก้ มีอะไรก็ต้องป้องกัน แต่ให้มองผ่านเลนส์ ของสัจธรรมนี้ ไปลองสังเกตดูว่า พวกเรา ทุกคนมีสัญชาตญาณ ภายใน อาจจะยังไม่ ดีเท่าไหร่อาจจะยังไม่ ชัดเจนเท่าไหร่อาจจะยังไม่บริสุทธิ์เท่าไหร่ แต่ทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ หลังจากนั้น ความคิดจะเข้ามา เราจะคิดเหตุคิดผล คิดตามข้อมูลที่เรามี ถ้าจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเราจะสับสน เลือกไม่ได้ เอาไงดีวะ สุดท้ายเราจะทุกข์ กระบวนการคิดตามข้อมูลตามเหตุผลอาจจะถูกก็ได้นะผมไม่ได้บอกว่าไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นชีวิตที่ ค่อนข้างมีภาระเยอะ ในความเป็นจริงแล้ว เราทุกคน ใช้ชีวิตตามความคิด ตลอดชีวิตเลย ตามความเชื่อตามเหตุผลที่เราเชื่ออย่างนั้น เราพลาด พลาดปัจจุบันไป สำหรับผมเนี่ย เหตุผลนี้มาทีหลัง ปัญญาที่จะรู้ว่าจะต้องทำอะไรอันนี้มาก่อน มาแล้ว ค่อยหาเหตุผลที่จะมา support สิ่งที่จะไปทำนั้นว่ามันมีเหตุผลไหม เพราะต้องอธิบายคนให้เข้าใจว่าทำไมทำแบบนี้แบบนั้นคนเราต้องการเหตุผล ต้องการอะไรที่มันดูมีเหตุมีผลน่าเชื่อถือ แต่จริงๆนั่นเป็นเรื่องรองมากๆไม่ใช่เรื่องหลัก พวกเราเหมือนกันเรานึกว่าเราเป็นคนมีเหตุผลใช่ไหม ฟังดีๆนะเราทุกคนคิดว่าเราเป็นคนมีเหตุผล จริงๆเรามีอย่างหนึ่งก่อนหน้า ก่อนหน้าเหตุผลจะมาของเราคืออะไร ความพอใจและความไม่พอใจ ความอยากความไม่อยาก ความกลัว ความกังวล เรามีสิ่งเหล่านี้ก่อน แล้วเราค่อยหาเหตุผล รองรับ support ความรู้สึกนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่ผมบอกว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับอดีตนั่นก็เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งในวันนี้คือเราใช้ชีวิตอยู่ภายใต้อารมณ์ความรู้สึกที่ถูกก่อตัวขึ้นมา แล้วเราก็หาเหตุผลรองรับให้มันด้วย เราใช้ชีวิตแบบนี้แหละทั้งชีวิต เราทุกคนในโลกนี้เป็นแบบนี้ วันนี้ผมเคยบอกว่าถ้าเรามีแฟน แฟนกลับบ้านดึกเราก็จะบอกว่า เพราะเรารักเธอ เราเป็นห่วงเธอ เราคิดถึงเธออะไรก็ว่าไป แต่จริงๆคือเรารักตัวเอง เราไม่อยากให้แฟนเรากลับบ้านดึก เราไม่ชอบ เราไม่พอใจที่เขาทำแบบนั้น แต่เหตุผลดีๆเราก็พูดไปให้มันสวยงาม แต่อยู่ในโลกจำเป็น จำเป็นต้องทำแบบนั้น ในฐานะเราเป็นคนดีเราก็ต้องคิดไปในทางที่ดีแม้ว่าจะอยู่ภายใต้ความอารมณ์ความรู้สึกอะไรก็ตาม แต่สิ่งที่ผมกำลังจะสอนวันนี้ ชี้ให้พวกเราเห็น ความจำเป็นของการอยู่กับปัจจุบัน ใช้ปัจจุบันนี่แหละนำชีวิต ข้อมูลเหตุผลอะไรทั้งหลายเป็นตัวรองรับ หลังจากเรารู้ทันอารมณ์ความรู้สึกในปัจจุบันนั้นๆเรื่องเหล่านี้ใช้เวลา ค่อยๆฝึก ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆรู้จักหน้าค่าตามัน ตรงไหนเป็นปัญญา ตรงไหนเป็นความคิด ตรงไหนเรียกว่าไม่ใช่บริสุทธิ์อ่ะ เออ มันต้องค่อยๆสังเกต ไม่ใช่วันสองวันรู้เรื่อง ใช้เวลา ที่ภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่า out of the box ใช่ไหม out of the box คือ box นั้นไม่มีผลกับความคิดสร้างสรรค์จริงๆ ปัจจุบันนั่นเอง out of the box เนี่ยใช้ชีวิตให้มันรู้ขึ้นมาเองต้องทำอะไร ไม่ต้องคิดคาดคะเนกังวลล่วงหน้า พอรู้ว่าต้องทำอะไรแล้วค่อยคิดว่าเออจะทำยังไงให้มันสำเร็จตรงนั้น ตอนนี้ต้องคิดแล้ว เราจะไม่ต้องเสียเวลาอยู่ในความคิดความกังวลอะไรป้องกันอะไรล่วงหน้ามากมาย เวลานั้นเราใช้ภาวนาที่สำคัญ อย่าสร้างคุกขังอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมาในใจเรา เป็นแค่คนดู ถ้าจิตใจนี้ไม่เป็นคุก อะไรก็อยู่ไม่ได้ จะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแค่นั้นเพราะฉะนั้นรู้เท่าทันจิตใจนี้ เป็นแค่คนดูมัน ให้เรียกว่าลมปราณธาตุอะไรก็ตามที พลังงานต่างๆ แม้กระทั่งไวรัส ถ้ามี ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่าขังอะไรไว้ด้วยความกลัวหรือความกังวล เหลือแค่ความรู้สึกว่าเราเป็นแค่คนดู คนรับรู้เฉยๆ ใช้ชีวิตแบบนั้น